สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มกันที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักของคนโสดธนูนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles นะคะ Magician หกดาบ King of Cups แล้วก็แปดเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนตัวคุณเองจะไม่ได้โฟกัส หรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวความรักเลยนะคะ จะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงาน การเรียนหรือเอ่อเป้าหมายบางอย่างนะคะ ที่คุณวางเอาไว้นะคะ เรื่องความรักคุณถอดใจไปแล้วนะ แบบปล่อยวางนะคะ ปลดล็อกปลดปล่อย ปล่อยวางหันหลังให้กับใครบางคนในอดีตนะคะ บางคนยังแบบยังเข็ดในใจนะ ยังไม่พร้อมจะรักใคร ยังไม่พร้อมจะเปิดรับใครเข้ามาใหม่ ฉันขอดูแล take care ตัวเอง ขอเอ่อโฟกัสที่ตัวเอง ขอแบบทำตัวเองให้มันแบบ perfect ให้มันดีกว่านี้ดีกว่านะคะ ส่วนคนใหม่ๆจะมีเข้ามาไหม จะมีคนใหม่เข้ามาไหม Wheel of Fortune แปดถ้วยนะคะ แล้วก็สามถ้วย มีเกณฑ์จะได้เอ่อรู้จักเป็นมิตรภาพใหม่ๆมากกว่าเรื่องราวความรักนะคะ หรือบางคนในที่นี้นะคะ มีเกณฑ์จะได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับคนเก่านะคะ ที่เลิกลากันไปหรือห่างกันไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ความรัก คนในใจคุณดีกว่านะ คนที่คุณถอดจิตถอดใจออกมาแล้วเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Tower นะคะ บ้านไฟไหม้ Devil เจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ รักซ้อน รักสามเศร้า ตัวเขาเองจุกอกเลยนะ เจ็บแบบจุกอกนะคะ ฟ้าผ่าผ้า อ่า ฟ้าผ่าเปรี้ยงนะคะ ผ่าเปรี้ยงเลยทีเดียวนะคะ โป๊ะแตกนะคะ เกิดอาการโป๊ะแตกนะคะ จบความสัมพันธ์นะคะ กับ ตัวเลือกที่มีนะคะ ถึงขั้นจบความสัมพันธ์เลย นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะยังไม่อยากจบ เขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทำไงได้ มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว นะคะ วุ่นวายพอสมควรเลย นะคะ ถ้าเขาเป็นคนทำให้คุณเสียใจก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของสิ่งที่เขาจะได้รับจากผลของการกระทำนั่นเอง ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณกับเขานะคะ ป่วยนะคะ ความเครียดนะ เราเสียใจมาเยอะ เราเจ็บปวดมาเยอะ แล้วการที่เราจะได้ยินข่าวจากคนเก่าเนี่ย เรามองว่ามันเป็นกับดักขอไม่หันกลับไปดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่คุณจะยังรักอยู่หรือคุณเข็ดไปแล้วหรืออะไรใดๆ เป็นความรักที่คบกันมานานยังไงก็แล้วแต่ แต่คุณ รู้ว่ามันน่าจะเป็นกับดักบางอย่างเลย รู้สึก ไม่อยากที่จะ move กลับไปนะคะ ฝั่งเขาล่ะ ไม่รับฟังนะคะ ใครเตือนอะไรไม่ฟังนะคะ สุดท้ายโป๊ะแตกนะคะ สุดท้ายโป๊ะแตก ความสัมพันธ์ก็ มันเป็นในเรื่องของความเพ้อฝันเป็นหลักของเขานะคะ การพูดจาบางอย่างนะคะ ให้กับคนรักของเขาหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของเขานั้น รู้สึกดีนะคะ เป็นการสร้างจินตนาการ นะคะ สร้างภาพสวยงามต่างๆให้แก่คนเหล่านั้น นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไง สิบเหรียญจะบอกว่าคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ อยากที่จะ เอ่อพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังคิดถึงคุณอยู่ รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นยังไง บลาบลาบลา นะคะ ประมาณนั้น แต่บอกเลยว่าคุณแข็งเอาไว้ก็ดีแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่าจะไม่อยากเปิดใจ ให้กับเขาแล้ว เพราะเขาเห็นได้จากหลายๆอย่างนะคะ เห็นได้จากหลายๆอย่าง อุ้ย ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง สองไม้เท้านะคะ มองไปข้างหน้ามองไปที่อนาคตถึงแม้ที่ผ่านมาเคยรักยังไง แต่เราจะไม่กลับไปสับสนกับสิ่งที่เขาพยายามที่จะพูดจาต่างๆ พยายามที่จะห้อมล้อมเราด้วยคำหวานอะไรใดๆ เราจะไม่หลงกลเขาอีกแล้วนะคะ เราจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีจุดยืนที่ชัดเจนของตัวเราเองมากขึ้น นะคะ บทสรุปนะคะ คนโสดธนู Queen of Pentacles นะคะ สามถ้วยนะคะ Ace of Cups นะ อืม เห็นไหมว่าคนเก่า คนที่เลิกลาไปแล้ว คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นมันก็คงจะสายเกินไปนะคะ และคนใหม่ๆที่เข้ามาก็อาจจะวางเขาในลักษณะของมิตรภาพนะคะ หรือเพื่อน ที่ดีนะคะ รู้จักผ่านเพื่อนของเพื่อนหรือกลุ่มสังคมของคุณนะคะ มองหาคนที่เป็น true love นะคะ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้เข้ามานะคะ playfulness คือคนเก่าเข้ามาลักษณะของการแบบ เช็คเรตติ้งนะคะ เป็นการเช็คเรตติ้ง คิดถึงคุณแล้วก็เจอเรื่องที่มันโป๊ะออกไปนะคะ เรื่องที่มันโป๊ะต่างๆ ถ้าคุณวนกลับไปนะ คุณจะเจอกับสภาพเดิมนะคะ ก็จะเหมือนกับ คล้ายๆอ่านหนังสือเล่มเดิม แล้วก็วนลูปแบบเดิมนั่นเองนะคะ มองว่าคุณเข้มแข็งและคุณก้าวต่อไป มองไปที่อนาคตและวันพรุ่งนี้ดีที่สุดเนาะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขออวยพรให้แก่คนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะคะ ได้เจอกับความรักที่ดี เป็น true love เป็นรักแท้ และเป็นเนื้อคู่ของคุณ อ่า ที่คุณรอคอย ที่เป็นคนที่ดีด้วยนะคะ ในเร็ววันนะคะ ขอให้คุณสมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ หก เอ่อ Tower นะ สองถ้วย Emperor นะคะ Devil โอ้โห เจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกหรือรักซ้อนนะคะ อาจจะไปดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือตัวเรา ตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีตัวเลือกหรือฝั่งของเขามีตัวเลือกนะคะ หรือต่างคนต่างก็มีตัวเลือกแต่ฝั่งของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะโป๊ะแตกนะคะ หรือ เอ่อ สิ่งที่เป็นความลับจะถูกเปิดเผย หรือในทางกลับกันคือตัวคุณอาจจะได้รู้ความลับเกี่ยวกับตัวเลือกของคุณเกี่ยว อ่า ไม่ใช่สิ คุณอาจจะได้รู้ความลับนะคะ ของคนคุยของคุณที่เขาอาจจะมีตัวเลือกบางอย่างนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาอาจจะมาด้วยผลประโยชน์แล้วเราจับไตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เราเป็นคนคุมเกมพอสมควรนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม อาจจะมีช่วงห่างๆกัน เรื่องของการจับโป๊ะจับไตได้ว่าเขามาแบบไม่จริงใจนะคะ หรือมาด้วยผลประโยชน์หรือมาในลักษณะของการฉาบฉวยหรือมาในลักษณะที่ เอิ่ม ตัวเลือกเยอะนะคะ รักซ้อนต่างๆ คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะ move ออกมาจากคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีกับสถานการณ์ความรักของเขาอะไรมาก่อนหน้านี้ใดๆก็ตาม แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะรับไม่ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ move on ออกมานะคะ ต่อไปฝั่งคนคุยเป็นอย่างไร King of Pentacles สามถ้วยนะคะ Page of Pentacles ห้าเหรียญนะคะ แล้วก็โอเค ถามว่าเขาก็ดูชิลอยู่นะ เขาก็ดูชิลพอสมควรนะคะ เพราะเขามีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ เขาเป็นคนที่ยังชอบรักอิสระ ชอบเข้าสังคมนะคะ เพื่อนเยอะ คนคุยเยอะ สบายนะคะ ต่อให้เขาแบบรู้สึกดีกับเราแค่ไหน มันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่ โอเคหน่อย โอเคหน่อย แต่ก็ move on ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไป สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณกับเขานะคะ ฝั่งของคุณผจญภัยการทำบุญบอกเลยว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำเอาไว้ได้ช่วยเหลือคุณนะคะ โดยการทำให้คุณได้รู้เรื่องของเขาได้รวดเร็วขึ้น ในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้นะคะ โอกาสที่จะจบในความสัมพันธ์สูงอาจจะมีเกณฑ์การไกล่เกลี่ยหรือปรับความเข้าใจนะคะ แต่คุณลองตรองดูดีๆว่า คุณยังต้องการคนคนนี้อยู่เพราะอะไร และยังไงนะคะ ลองตรองดูแต่ไพ่ค่อนข้าง support ว่า move on เถอะนะคะ ฝั่งเขาล่ะคะ อืม ถึงขั้นไพ่ร่วงกันเลยทีเดียว ฝั่งเขานะคะ ฉุนเฉียวกันเลยทีเดียวนะคะ หุ่นเชิด ถูก control นะคะ รู้สึกว่าอะไรมันก็ไม่ค่อยเป็นดั่งใจ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรสักเท่าไหร่กับการห่างเหิน หรือคุณจะเงียบไปหรืออะไรแค่รู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องราวที่มันโป๊ะแตกแบบคุณรู้เรื่องแล้ว ว่าเขามีตัวเลือกหรือเข้ามาในลักษณะฉาบฉวยหรือเรื่องราวของผลประโยชน์นะคะ อืม มาดูกันต่อที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Knight of Cups นะ ถามว่าเขาชอบไหมชอบคุณนะ ชอบคุณมากเลยแต่มันเป็นลักษณะของความลุ่มหลงเป็นหลักนะคะ เขาอยากจะไปต่อแหละ แต่เขารู้ว่าเขาคงทำให้คุณผิดหวังและเสียใจในอนาคตแน่ๆ ถ้าเขาเลือกจะไปต่อนะคะ หรือถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกไปหรือ move on ออกไป ถามว่าในใจเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ แต่ในทางของการแสดงออกอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกในลักษณะของความโศกเศร้าเสียใจอะไรมากมายนะคะ keep look นะ keep look ฟังคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา สิบดาบเหมือนถูกหักหลัง เหมือนถูกใช้ประโยชน์ซึ่งคุณน่ะรับไม่ได้นะคะ ค่อนข้างจะรับไม่ได้ อืม แต่คุณก็สามารถที่จะปรับจูนตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เสียใจแต่มีคนปลอบโยนก็โอเคนะคะ ก็ถือว่ายัง ยัง ยังสามารถที่จะประคองใจตัวเองได้อยู่นะ ต่อกันที่บทสรุปนะคะ บทสรุป สองดาบ การสื่อสารปัญหาของการสื่อสาร การทะเลาะมีปากเสียงกันนะคะ แต่คำถามที่เราถามไปกับเขาอาจจะได้คำตอบทางอ้อม หรือไม่ได้คำตอบอะไรเลย มันยิ่งทำให้ชัดเจนที่คุณอยากที่จะ move on ออกมานะคะ อยากที่จะ move on ไม่อยากจะไปต่อกับคนคนนี้อีกแล้วนะคะ อย่าใจอ่อนแค่นั้นพอ การ flirt นะคะ มันเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรเล็กน้อยนะคะ คนคนนี้ ตัดยากแต่ตัดได้ ขอให้คุณใจแข็งก็พอเนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ ธนู ธนูนะคะ Chariot Ace of Wands The Sun โอเค ยังดีหน่อยนะคะ ใน part ของคนมีคู่นะ อาจจะดีเรื่องกับชาวต่างชาตินะคะ ค่อนข้างเด่น หรือมี plan ที่จะมีการเดินทางเกิดขึ้น นะคะ เดินทางมาเจอกัน เดินทาง ที่จะไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปพักผ่อนหย่อนคลายต่างๆนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ถ้ามีการงอนโกรธเคืองกัน การเดินทางได้ใช้เวลากันตรงเนี้ยนะคะ จะได้รับการแก้ไขความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น บวกกับสภาพจิตใจด้วยนะคะ ที่จะเป็นไปในลักษณะที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนฝั่งของเขานะคะ ฝั่งของเขา Queen of Pentacles Ace of Cups นะคะ สี่ถ้วยเนี่ย มีคนเข้ามาชอบมาจีบเขานะ มาจีบมาชอบเขานะคะ แต่เขาเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะเขามีคนที่เขาโฟกัสอยู่แล้ว นั่นก็คือตัวคุณเอง นั่นเองใจของเขาค่อนข้างที่จะมีความหนักแน่น มั่นคงในช่วงนี้นะคะ เขาไม่อยากที่จะทำร้ายจิตใจคุณ แล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายจะต้องมานั่งเสียใจ เพราะ อารมณ์ชั่ววูบของตัวเองเช่นกันนะคะโอเค ชาวธาตุดินและชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งคุณนะคะ ความช่วยเหลือ จินตนาการ เป้าหมายนะคะ ความเครียดอาจจะมีแรงกดดัน หรือความกังวลเล็กน้อยนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมาได้รับการเคลียร์ใจนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เรากังวลหรือเครียดมันเป็นแค่สิ่งที่เราอาจจะมโนหรือคิด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ จับนู่นจับนี่มา อ่า มาวิเคราะห์แล้วมาแบบจับโยงกันแล้วทำให้มันเครียดเกินเหตุไปเองนะคะ ส่วนฝั่งของเขา หยุดนะคะ หยุดคิด หยุดเครียด ฉุนเฉียวแอบหงุดหงิดกับตัวเอง หงุดหงิดว่า รู้สึก ตัวเขาอาจจะรู้สึกได้ว่าไอ้คนที่เข้ามาจีบมาชอบเนี่ย เขาน่าจะมี จุดประสงค์อะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ดีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ หรืออาจจะไม่ดีต่อฝั่งของตัวคุณนั่นเองนะคะ มองว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นภัยต่อความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ถือว่า ยังมีศีลธรรมในใจค่อนข้างเยอะนะ ไพ่ของการทำบุญขึ้นมาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ปัญหาจะได้รับการคลี่คลายนะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้านะคะ สองถ้วยนะคะ เขารักคุณมากนะคะ เป็นความรู้สึกที่บอกเลยว่าไม่มีใครมาแทนได้นะคะ ไม่มีใครมาแทนได้ เขาหันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมาที่เคยผิดพลาดระหว่างคุณกับเขานะคะ และหันหลังให้กับหลายๆคนที่เข้ามา อ่า อ่า ม้าง เขาเรียกอะไรนะ แบบว่า ชอบเขาหรือว่าหมายตาในตัวเขานะคะ เขาไม่ได้สนใจใครเลย เขาแคร์แต่คุณ เขากลัวว่าคนใหม่ที่เข้ามามันจะทำให้คุณห่างเหินหรือถอยออกไปจากเขานะคะ ต่อไปฝั่งของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Nine of Wands นะคะ Nine of Swords สี่เหรียญ ก็แอบหึงหวง แอบหวงเขาอยู่นะ แอบมีความกังวล แต่เก็บเอาไว้ในใจนะคะ กลัวลึกๆในใจของคุณก็ยังมีความกังวล มีความกลัวอยู่ ว่าเขาจะมีอะไรปกปิดปิดบังเราหรือเปล่า แต่ขอให้คุณเนี่ยวางใจได้เลยนะคะ ว่าทุกอย่าง คุณยังเป็นคง คงเป็นที่เดียวในใจของเขา เขาให้เกียรติและเขาก็รักคุณเพียงคนเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจเก็บนั่นเก็บนี่มาคิดเยอะนะคะ บทสรุป Judgment นะคะ หลายๆเรื่องราวเนี่ย ที่มันเคยเป็นปัญหาในใจ ก็เก็บอยู่ในใจจะได้รับการปลดปล่อยนะคะ จะได้รับ สิ่งที่มันกระจ่างแจ้ง ความชัดเจนต่างๆนะคะ ไม่ต้องคิดมากแล้ว ไม่ต้องกังวลแล้ว คิดก็พอว่าเราจะแพลนทำอะไรในความสัมพันธ์ดี จะแสดงออกความรักดีๆ อะไรต่อกันในความสัมพันธ์ขอให้คิดเป็นในลักษณะนี้จะดีกว่านะคะ ไพ่ความรักนะ Children นะคะ Express your love นะคะ แล้วก็ separation นะ ความคิดเป็นเด็กๆ หรือว่าบางอย่างความเป็นเด็กในตัวคุณบางอย่างที่เป็นข้อเสียค่ะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงไปได้นะ ปัญหาที่มันกำลังจะแก้ได้ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอื่นเข้ามาแทรกดังนั้นนะคะ เปลี่ยนนะคะ การคิดมากตรงนี้ในเรื่องลบ ให้เปลี่ยนเป็นพลังบวกแทนประมาณว่า เฮ้ย วันนี้เรากินอะไรกันดี วันนี้เราไปไหนกันดี บลาบลาบลา แบบนี้จะดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ